ดังไฟบ่ติดบ่ได้ดอกผัวซาดนี่ <laughs> ก็มันมีผ้าอยู่แจ้นั่นนะข้างๆนะ นั่นแหละ หามึงดู คิดว่ามีผ้าอยู่เด้
โอ้ย เลือดอีกเหรอ
หรือว่าเอาเข้าไปทาง เบิ่งดู ค้นเบิ่งดูหั่น ไม่มีผ้าบ่สักด้ามบ่นะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ แสดงว่าเก็บไปแล้ว ดังให้ได้เด้อ กาแฟหม้อนี่สิได้กินบ่นี่ ดังไฟบ่ติดบ่ได้ผัวเด้ บ่เอาก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่มีอยู่แล้ว
ได้ปานใด
ยามนี้อยากได้บ่ อยากได้อยู่ยามนี้ เพราะว่ายังบ่มีผู้ซอย
นอนหันหลัง
คือว่านอนหันหลังให้คือปลาทู
เอ้า กับ
เออ ปลาทู เกี่ยวอะไรกับปลาทูเนี่ย
เอ้า ไม่เห็นเหรอปลาทู เขาขายปลาทูน่ะ
เขาหันหน้าไปทางเดียวกัน
ปลาทูนึ่งนะ
เออ ฮะ บ้า
อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ
จักเลยบ่ได้สังเกตว่ะ
เห็นปลาทูนึ่งไหม
ไม่ได้สังเกต
ปลาทูนึ่งสามตัวน่ะ เห็นไหม
อ๋อ เออ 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 แม่น แม่นว่ะ วิธีดังไฟของสาวโสดนะคะ
เกี่ยวกับอำนวยนะ
เชื้อเพลิงที่ดี มีประโยชน์ เฮ็ดจั่งใดก็ได้สิให้ไฟมันติดนะ อยู่ไฮ่อยู่สวน
โอ้ย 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 โอ้ย
ดับ
โอ้ย เจ๊ ลม
ลมบอยบอย บ่ได้กินดอกกาแฟมื้อนี้ ข้าแต่ผิดกันก็ลมอยู่นี่ล่ะ เออ เอาแจนั่นน่ะ แจนั่นน่ะ เออ บ่ได้ก็คักผัวนั่น ดังไฟก็บ่ติด ติดบ่ ติดบ่ ติดยาก
มันแบบ
มันลมน่ะ บ้านเฮามันหนาวจ้า หนาว หนาวแล้ว อากาศหนาวแล้ว ลมวอยๆ เลย เห็นไหมน่ะ ต้นไม้น่ะสั่นงาบๆ เลยน่ะ ต้นไม้ก็หนาว บ่ต้องกินดอกซะมื้อนี้ เอา ติดบ่ ไหน เป็นโรคอะไร แพ้
แพ้ยางมะกอ
กองทัพเดินด้วยท้อง
นี่ทายานะมันจะหาย
ดูซิดูซิ
นี่ทายาแล้วจะหายแล้ว
จักโรคอย่างพี่น้องโรคเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งนี่
มันเป็นที่เวลาเราสับตรงนี้มันจะแบบตามผิวหนังมันจะเป็นผื่นใสๆขึ้นใครเคยเป็น
บ่
แต่ว่ามีคนเป็นหลายคนอยู่ แล้วทีนี้
นางเอกเขา
คันกินย่อมมี
โอ๊ยเสือนะบังดูนะยกแขนดู สาวโสดเด้อค่ะ เอาไปดังไฟ เดี๋ยวแก้วกาแฟมาก่อน
ใช้นอนมือนั้นเด้อ เออไอ้อู้มีเวียก
ให้ได้กินเด้อกาแฟมื้อนี้เด้อ วิถีชีวิตบ้านๆบ้านนอก ลมมันแห้งไหมเห็นไหมเฟื่อนเสี้ยนฟืนน่ะโอ้คันหูดังเด้
นี่
โอ้
อันนี้มันจะ
ไฟบ่อาบน้ำ ดังไฟบ่ติดบ่ได้ดอกพัวสาดนี่
มันล้มอะไรผ่า
ก็ มันมีผ้าอยู่แจ้นั่นน่ะข้างๆนะ นั่นแหละหามึงดู คิดว่ามีผ้าอยู่เด้
โอ้ยเจ็บมือโอ้ยเลือดอีกเหรอ
หรือว่าเอาเขาเป็นทั้งบางดูคนบางดูหันไม่มีผ้าบ่สักดามบ่นะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอแสดงว่าเก็บไปแล้ว ดังให้ได้เด้อกาแฟหมอนี่สิได้กินบ่นี่ ดังไฟบ่ติดบ่ได้ผัวเด้
บ่เอากันสาวบ่ผัว
<laughs> บ่ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็บ่มีอยู่แล้ว
บ่เอาก็ได้สาวบ่ผัว ได้ปานใด ได้แต่ตอนนี้
ยามนี้อยากได้บ่อยากได้อยู่ยามนี้เพราะว่ายังมุ้ยผู้ซอย
อยากได้อยู่แต่มัน ได้อยู่ นอนหันหลังให้คือปลาทู
คือว่านอนหันหลังให้คือปลาทู
เอ้ากับ
เออปลาทูเกี่ยวอะไรกับปลาทูเนี่ย
เอ้าไม่เห็นเหรอปลาทูเขาขายปลาทูนะ
เขาหันหน้าไปทางเดียวกัน
ปลาทูนึ่งนะ
เออ เฮ้บ้า
อย่างนี้นะอย่างนี้นะปลาทูนึ่งนะ
จักเลยบ่ได้สังเกตว่ะ
เห็นปลาทูนึ่งไหม
ไม่ได้สังเกต
ปลาทูนึ่ง3 ตัวน่ะเห็นไหมก็จะหัน ปากมาทางนี้
อ๋อเออแมนว่ะโอเค
ถ้าหันหน้าหากันมันจะบรรจุกันไม่พอไง
จุกันไม่พอ
อยากได้อยู่
พอแล้วเฝ้าดังเฝ้าดัง
ได้ตอนหน้านาหน้านาแล้วก็ไปใครไปมัน
โอเค
เดี๋ยวอันนี้เราเห็นเองมีหันตึกเกี่ยวเขาอะไร
วิธีดังไฟของสาวโสดนะคะ
ตึกเกี่ยวเขาอะไรนะ
เชื้อเพลิงที่ดี มีประโยชน์ เฮ็ดจั่งใดก็ได้สิให้ไฟมันติดนะ มาอยู่ไฮ่อยู่สวน โอ้ย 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 ดับ
โอ้ย เจ๊ ลม
ลมวอยวอย บ่ได้กินดอกกาแฟมื้อนี้ ข้าแต่ผิดกันก็ลมอยู่นี่ล่ะ เออ เอาแจนั่นน่ะ แจนั่นน่ะ เออ บ่ได้คักๆ หัวนั่น ดังไฟก็บ่ติด ติดบ่ ติดบ่ ติด
แบบว่ามันแมบ
มันลมน่ะ บ้านเฮามันหนาวจ้า หนาว หนาวแล้ว อากาศหนาวแล้ว ลมวอยๆ เลย เห็นไหมน่ะ ต้นไม้น่ะสั่นงาบๆ เลยน่ะ ต้นไม้ก็หนาว บ่ต้องกินดอกซะมื้อนี้ พอ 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 โอเค อ่ะ สาวโสดคนดัง <laughs> นะ ผิงไฟ อยู่ไฟเหรอคะ คลอดลูกเหรอคะ ชื่อไอ้ดำดี
สี่คน
อากาศเพิ่งหนาวได้ 3 วันนะคะ หนาวมื้อใดล่ะ วันศุกร์เนาะ พฤหัส วันพฤหัส วันศุกร์เพิ่งหนาว ลมวอยๆ เลย
ตอนไปเกี่ยวข้าว พฤหัส วันพฤหัส ศุกร์
ควันค่ะ
เสาร์ แล้วก็อาทิตย์
กว่าจะได้กินกาแฟเนาะ
4 วันแล้ว
กุมดังไฟกว่าสิได้กินกาแฟผู้ละถ้วย โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เพราะอะไร อุปสรรคมันมีวันนี้
ลม
อุปสรรคก็คือลมนะคะ ลมวอยๆ เลย เคย
ดินหลุมๆ
เคย ชอบ ชอบ
เห็นอยู่นะ
ต้องบ่เก่ง ฮ้อนแล้ว อีหลานางงามคนสวย
ที่เจ้าใส่เจ้าก็รีวิวเอาตัวเองรีวิว
เออ โอเค ยกมา
ถ้าของเขาขายเจ้าก็เงินมันเข้ามาในอันนี้ เจ้าปักตะกร้าไว้ เปอร์เซ็นต์ เขาเรียกเปอร์เซ็นต์ ชิมก่อน
เสียวแก้วใด
เอาแก้วใหญ่ แก้วนั้น แก้วสีส้ม
โอเค เสียวสีส้มมันบ่ อ่ะ อีกน้ำอีกหน่อยหนึ่ง พอ พอ อ่ะ โอเค หลังจากขึ้นมาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เพื่อนๆ อาหารว่างนะคะ ไม่ต้องนอนแล้ววันนี้ เพราะว่ากินบ่าย ก็จะไปหัดร้องเพลงนะคะ ซ้อมคาราโอเกะ
พรุ่งนี้จะไปงาน
พรุ่งนี้มีอีเวนต์อีกใช่ไหม
ใช่ จากนั้นก็เตรียมดูแยงเอาแยงมาทิ้งไว้ในลาน
แล้วก็ดูว่ามันขาดตรงไหนก็เย็บ
ก็เย็บเย็บแล้วก็
พอ
อังคารนะ
เตรียมตัวเกี่ยวข้าวตัวเองนะคะ
เตรียมตัว
เพราะว่าเขานัดอาทิตย์นี้นะประมาณอาทิตย์นี้
แต่เป็นหยังจะบ่พากันเว้าอีสานโว้ยซุมนี่เคยตัว
เออ เออ
ลืมพากันเว้าไทยชวดๆอยู่ คนอีกแน่คนอีกแน่นี่มันยังไม่ละลายยังเป็นก้อนอยู่เลยเนี่ย โอเค เอาซิมบาทที่นี่กาแฟเฮ็ด คิดว่าเจ้าของเฮ็ดกาแฟแซ่บบ่
คอยบอกตรง
แอะลวกลิ้น
ยี่ห้อนี้น่ะเหม็นเปลือกมะขามหวาน
ว่า
เหม็นเปลือกมะขาม
กาแฟใส่ที่ใส่เปลือกมะขามหวาน
มันเหม็นคือเปลือกมะขาม
เหม็นคือ
คือเปลือกมะขาม
ปกติกินของยี่ห้ออะไร ฮะ เออจะอีหยังล่ะ เออ กินไปโลดวันนี้กินไปโลดยี่ห้อนี้ก็แซ่บค่ะอีฉันกินประจำค่ะยี่ห้อนี้
ยี่ห้อนี้นะมันแมนอยู่มันเต็ม
หอมห่วยห่วย เอาเก็บแน่หมักพริกน่ะ เก็บให้ก่อนเก็บให้ก่อนนั่นน่ะกะละมังด้วยโอ้เสียดายนะคะ พริกเออกะละมังด้วยแล้วในกะละมังมีอะไรไหมน่ะ
โอ้ยมันปิวได้อันนี้นะมันปิวได้
ลมมันแห้งหลายกะละมังก็ว่าเก็บมาหมักพริกอ้ายบักฮุงอ่ะเก็บมาก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวจะโยนไปให้ปลา นะคะ เอาฝ้าวกินแล้วฝ้าวแตกทับแตกบัดที่นี่ ไฟบ่ไม่ต้องดับหรอกปล่อยให้มันเบิดไปโลด <laughs> เออเดี๋ยวมันก็เบิด
ลมแรง
อันนั้นเคลียร์มันลงมาเคลียร์หมายความว่าเคลียร์ไฟให้มันเฝ้าให้มันใหม่เบิดนะ มันจะดับจริงๆอ่ะดับก็ดับเอาแล้วแต่เอา
ก็ไม่ไว้
ใจแบบบ้านภาษา พอตำรวจยังไม่ใส่หมวกเลยเรายังไม่ใส่ ไป
ไปพังละ
โอเคตามนั้น กระทะกับโบได้เอาไปหอยมาเอ้ยอย่าขาบแลนเด้อ โอ้ยคือว่ะ เหมาะเหมาะเหมาะ เหมาะแต่เหมาะว่า เหมาะเลยเออไฟสิไหม้หมอนะ พอพอพอ สาเหตุที่ดับนี่บ่แม่นว่าหวงใหม่เด้อยันไฟไหม้เฮือน ได้ประหยัดไม้นะคะยันไฟไหม้เฮือนนะคะ
ลมเลย
ใช่ลม
ดับก่อน
เครื่องไฟ